สามวันที่ผ่านมา ใช่ครับสามวันที่ผ่านมาก่อนที่ผมจะทำแม่งโคตรเสียเวลามาก
เออวันนี้โรงเรียนก็ยังเหมือนเดิมนี่เออใช่โรงเรียนเหมือนเดิมนี่หว่า
Every single rule, or he'll take out his
อืมมึงยังจำเมื่อวานได้ไหมเออได้ได้ได้
ทำไมครูเป็นเฮียภาษาอะไรเนี่ยทำไมถึงปล่อยให้นักเรียนร่าเริงเหมือนเมื่อก่อนวะ ว่าไงพวกมึงเออว่าไง เออมึงเออใครสอนนะกูตบอรหันต์เลย
ชนะเลิศอะคือใครเออใช่ใช่พวกกูเองแหละ อืมอะไรของมึงเนี่ยอืมเออเออแคร์เป็นไรเนี่ย แก่ว่าฮิตเออลานาก็โอลิเวอร์อีกห้าสิบ
นี่มึงสอบตกเหรอมึงบอกกูมาดีๆฮะมึงบอกกูมาดีๆมึงไม่ใช่หมูคนเดิมนะ
รออะไรล่ะอีบ้าโอ้ยเหี้ยเอ้ยกูบอกตรงอะไรเนี่ยโอ้โหเหี้ยกูเข้าก่อน มึง
กินกาแฟอร่อยจังเลย ใครตีกระต่ายวะ ไอ้มิส ไอ้มิสบูอิซัส มึงต้องมามึงต้องมาอับบี้มึงอะต้องมา มา
เหี้ยกูไม่ได้โอ้ยเสิร์ฟโอ้ย
ตายแน่ไอ้อับบี้มึงตายแน่ มึงตายแน่ ต้องโดนยิงเออใครวะใครมากัดกูวะ วิ่งไปเลยแอบบี้วิ่งไปเลยโอ้
กูว่าวิ่งก็วิ่งเถอะ
What are you doing?
เฮ้ยแกทำอะไรของแกฮะอีมิสบูมบ้า เฮ้ยมึงทำอะไร
นี่โรงเรียนแบบโรงเรียนร่าเริงมากเลย
ครูติวให้นะไม่ให้สอบตกถ้าสอบตกกูตบเลย
โอ้ ทำอะไรดีกี่โมงแล้วเดี๋ยวสี่โมงเย็นละ
โอเค เออห้องนี้แบบ ห้องโคตรแบบโอ้โหแคบชิบหายกูต้องมาร่าเริงอีกแล้ว <coughs> เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะมันคือเชี่ยอะไรเนี่ย อ๋อมันคือบอกว่าห้ามเข้าแต่กูเข้าอ่ะทำไม ฮะมีปัญหาเหรอ โอเคกูต้องฆ่ามึงละ
เออพังแม่งเลย
Count till I don't know what counts. Every inch of fear is all that's
โอเควันนี้มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยโอ้ยนักเรียนนี่มันเกิดที่ปัญหาแล้ว เอาแล้วเออแสบจังเลยเออเอาคู่จัดการเองในที่สุดกูอิสระทันที เอ้ยนักเรียนหนีไป นี่แหละกูชอบมากเลย มึงมาเลยอีอารี่กูตบเอารหัสเลยนี่
Some sort of exit to get out.
ลาก่อนนะพวกโง่
ก็ขอแค่นี้ตัวเราไปก่อนนะครับบ๊ายบาย。